ฐานะซ้ำนี้บ่เหมาะสมกับพระธิดาของเฮาหรอกเพคะพระองค์
พี่เหมยอ้าว ถ้าหากว่าพี่ชายของเราเป็นแม่ทัพใหญ่ในครั้งนี้ ตาคมไม่ได้ชัยชนะกลับมาเขาสิมาตีเมืองพังเบิดเจ้าสิว่าจังไหน
แล้วพระองค์เองตัดแล้วก็มาขึ้นคำนะเพคะ
เอาละเอาละเอาละ เรานี่ อ่าเรื่องนี้ก็แล้วแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่พิจารณาแต่ว่ามีแนวติดขัดแบบนี้คะมันต้องหายกยกให้พอกันด้วยด้วยลูกสาวใส่กระซัง ลูกสาวปกติเขากระซังกันเดียวหัวนี่มาแล้วแต่พ่ออีแม่แสดงว่าตกลง เสด็จพ่อเสด็จแม่
เฮ้ยเพราะตอนนี้ความเคารพขององค์เหนือหัวกับพระมเหสีมีพระสหายของมุ ของมุเจ้าอ๋อของพระองค์มาเยี่ยมยามมาจากกลางดงกลางป่า พี่ก็ปฏิบัติ เห็นว่าเป็นโจร เป็นหมู่ของเจ้าจังไหนล่ะไอ้คนนี้ผม
พ่อจะได้ย่าง
ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์
ความสุขจะมีแก่เจ้าเถิด มีเรื่องอะไรกันหรือ ถึงได้ทำหนาสงวนออกมาแบบนี้ฮะ
บอกไปอะมา หรือตอนนี้ มีคนมาบอกว่าเป็นพระสหายของมึง ไปขี่กันมาลูก
ออกสารเข้าไปที่เรา
โอ้ยกินเค้ก
เสด็จพอ
ดูระเบียบ
เสด็จพอมา
บ่เปลี่ยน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 เนี่ย เพราะว่า
เอ้ยเอ้ยสองคำ
โอ้ยเสือปาสิขาเอาไปเก็บ เอาไปเก็บ